สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋มีผู้ช่วยนะคะ ถอนหญ้าให้ถั่วลิสง <laughs> ทำไม่ทัน มันทำงานสองที่ด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าถอนหญ้าให้เสร็จเดี๋ยวจะย้าย ย้ายต้นมะละกอนะคะ คิดว่ามันน่าจะไม่ทันหน้าหนาวที่จะถึงปีนี้ อยากกินส้มตำทีต้องเริ่มจากปลูกมะละกอ แต่มองดูแล้วปีนี้ไม่ทันแน่นอน ก็เลยกะว่าจะย้ายเข้าบ้านนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวถอนหญ้าก่อน เก๋ถอนหญ้าให้กับอะไรเนี่ย มันเทศหวานนะคะ มันเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวจัดการตรงนี้เรียบร้อย วันนี้ทำตรงนี้ พรุ่งนี้ต้องไปที่นึง ซึ่งแบบ เอ้ย หญ้าดิ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่เกิดเร็วมาก อันนี้คือขุดมะละกอใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกได้ประมาณสองเดือนได้นะคะ เอาจากซื้อซื้อต้นพันธุ์ของคนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเพาะเบี้ยพันธุ์ขาย ประมาณร้อยยี่สิบสามสิบบาทประมาณนี้แหละ แล้วก็เอามาโยนทิ้งไว้ในสวน ก่อนที่มันจะใหญ่กว่านี้ก็เลยต้องขุดไปก่อนนะคะ มีดอกด้วยเห็นไหม แต่คิดว่าปีนี้คงไม่ได้กินลูกหรอกนะคะ เพราะว่าแค่เก็บรักษาต้นไว้แล้วก็เดี๋ยวปีหน้า หน้าร้อนค่อยเอามาลงสวนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงหน้าหนาวก็เอาขึ้นไปบนบ้านชั้นสองค่ะ มันมีแดดอยู่ ไม่งั้นมันไม่รอดนะ ปีที่แล้วไม่ได้ปลูก แต่ปีก่อนหน้านู้นนะปลูก เออ ได้กิน อันนั้นปลูกพันธุ์อะไรแขกดำ ตัวนั้นออกลูกเร็วหน่อย ได้กินนะคะ เก็บไปไถดินเตรียมแปลงหอมแบ่งของไทยต่ออีกหน่อยดีกว่า ยังเหลือเวลาอีกหน่อย เราก็จะใช้แรงงานคนที่บ้านให้เข็นต้นมะละกอ <laughs> กลับเข้าไปในบ้านนะคะ แปลงมันเทศพอถอนหญ้าแล้วก็เออมองดูโล่งๆเนาะ เฮ้ย หญ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่มันเกิดเร็วๆนะคะ ปั๊บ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 เกิดอีกอะ ปั๊บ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 ก็เกิด อันนี้คือหลังจากที่ย้ายมาประมาณสามวันนะคะ น้องจะตุยไหม <laughs> น่าสงสารน้องมากเลย ตอนที่ย้ายนั่นแล้วก็เว้นมาอีกสามวันนะคะ ดูสิใบ เหลือแค่ เหลือแค่ต้องยอดนิดเดียวเองอะ เหลือยอดนิดเดียวเอง จะรอดไหมเนี่ย กลัวมากเลยน้องจะตุยไหมเนี่ย ตอนย้ายนี่แบบอย่างดีใจนะคะ แต่ตอนนี้นี่แบบ โอ้ยสงสารน้อง มารอลุ้นกันดูนะคะว่าน้องจะตุยไหม อันนี้ต้นข่านะคะ ปลูกมาสามปีแล้ว ยังไม่เคยได้ขุดเลย ไปปลูกทิ้งไว้อยู่ที่สวน แล้วก็หน้าหนาวของปีที่แล้วเก๋ก็ขุดมาใส่กระถางแล้วก็คลุมผ้าไว้นี่นะคะ หน้าหนาว ต้นมันตายหมด แต่พอหน้าร้อนนี้มันก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็มีตะไคร้ แต่ว่าตะไคร้เนี่ย อ่า ทิ้งไว้ในสวนมันมีอยู่แล้ว แต่ละกลัวว่ามันทนหนาวไม่ได้ เพราะที่นี่แบบติดลบหกองศานะคะ ช่วงหน้าหนาวติดลบหกองศา แล้วหิมะมันก็ตกเนาะ ก็เลยแต่ว่าทดสอบแล้วมันมันอยู่รอดนะคะในสวน อันนี้คือเอามาเผื่อไว้ เผื่อในสวนตายก็จะเอาอันนี้ไป ต่อพันธุ์สำหรับปีถัดๆไป แต่ตอนนี้คือ อ๋อ เห็นมันอยู่ในสวนได้ก็โอเคแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วมาลุ้นกันว่า <laughs> ต้นมะละกอเก๋จะตุยหรือเปล่า